กาวเข้าตาสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง
พวกนี้มันก็จะเข้าไปกัดเนื้อเยื่อของแผลเข้าไปอีก
ช่วยด้วยค่ะลูกอมติดคอน้องไม่ต้องกลัวลิตาช่วยเองนี่ค่ะล้วงแบบนี้ น้องตาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคือลิตาไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะ ทำเด็กตายอะเด็กลูกกบตาย
เฮ้ยดี ไปมึงไปตายกับมันเลยไป พูดไม่รู้เรื่อง
อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือน้องแบบยังตายได้การอยู่ในบ้านของเราสถานที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดสำหรับเราก็ตายได้เหมือนกัน
เฮ้ยงั้นเราเปลี่ยนชื่อรายการเลย
ว่า
ตายกันเถอะเธอตายไปเลยเฮ้ย
บ้าเหรอ
เออใช่แถวบ้านนี้มีเด็กเพิ่งตายเพราะลูกอมติดคอตาย
เอ้าทำไมพ่อแม่ไม่เอาแมวไปข่วนเกาคอ
จะบ้าเหรอมันเอาหมาคตีมันใหญ่กว่ารูดลูกอมออกมา
พี่หนูว่าเราสองคนไม่น่ารอด
เอาไงดีอย่างนั้น
หาผู้เชี่ยวชาญมาดีกว่ากูรูที่จะมาช่วยเรา
ได้เลยเดี๋ยวเรียก ว2พี่กลานว2
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
มีคำถามอยากจะถามพี่
ว่าอย่างไร
บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนจะบอกว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับลูก
ใช่
ทำไมพี่ถึงบอกว่ามันมีอันตรายเกิดขึ้นได้ด้วยหรอ
บ้านเนี่ยตัวดีเลยเพราะว่ามันเป็นที่ที่เราคิดว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นสมมติว่าเราแบ่งคนเป็น4ช่วงอายุเนาะ
เอ้า ค่ะ
มีตั้งแต่เด็ก วัยรุ่นผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่คิดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยใครที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดีที่สุด
วัยรุ่นผู้ใหญ่
แต่อีก2กลุ่มก็คือเด็ก
เด็ก
กับ
คนชรา
คนแก่คนสูงอายุเนี่ยเขามักจะบาดเจ็บมากกว่าปกติ
อ๋อ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นั่นเอง
เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์เหล่านี้กันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนในสองช่วงอายุเนี้ยเวลาอยู่ในบ้านสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วเกิดขึ้นจริงๆด้วยกับตอน108วิธี
ว้าว
ตายในบ้าน
ในสถานการณ์แรก คุณหลานหิวกระหาย และคุณยายมือดี
โอ๊ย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 อะไรเข้าตานมอยู่ในอ่างเดี๋ยวหนูหยิบในอ่างเดี๋ยวยายไปหายายหยอดตาแป๊บนึง
นมโพนมโพ นมโพมาแล้ว
โอ้ตายแล้ว
น้ำมีน้ำแล้ว
โอ้ตายแล้ว อะไรติดตาก็ไม่รู้ โอ้ เอาตาติดเดี๋ยวโอ้
สถานการณ์ที่ 2 คุณหลานเจ็บจี๊ดและคุณยายปวดจู๊ด
โอ้ตายแล้ว มือไม้สั่นไปหมดแล้ว โอ้ตายแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สถานการณ์ที่ 3 คุณหลานวุ่นวายกับคุณยายวอดวาย
นี่นะ
หนมหนม หนม
โจโกยเป็นอะไรอะบอกลูกโอ้ยตายแล้ว โอ้ย
อ้าว ตายตายตายกันเกลื่อนเลยนี่เสียชื่อช่วงมากเลยนะเนี่ยตายกันแบบนี้นี่ถ้าสองคนนี้รู้วิธีเอาตัวรอดจากเรื่องราวแบบนี้นะครับรับรองไม่ตายแบบนี้แน่นอนนะฮะตื่นได้แล้วโจ๊กลิตา
ตื่นแล้วเหรอคะ
โอ้โห นี่คุณยายออกจากร่างหรือยัง
อันนี้เอาออกแล้ว
อันนี้แต่งหน้าหรือว่าหน้าจริง
หน้าจริง
มาดูกันดีกว่าว่าวิธีเอาตัวรอดจากของติดคอ นะครับอยากรู้เอาออกยังไงใช่ไหมไปดูกัน อย่างแรกก่อนถ้าเป็นเด็กที่ยังไม่สามารถที่จะเดินได้การช่วยนะครับเราก็จะเริ่มจากท่าคว่ำก่อนนะครับก็คือเอาน้องเนี่ยวางบนแขนของเราจะสังเกตว่ามือเนี่ยรองไว้ที่คางแบบนี้นะครับจากนั้นวางบนท่อนแขนนะครับให้ศีรษะน้องเนี่ยอยู่ต่ำลงแล้วเราก็ใช้ส้นมือของเราเคาะไปที่หลังเคาะ1 2 3 4 5คือเคาะให้ของมันออกมาถ้ายังไม่ออกนะครับเราก็วางบนท่อนแขนแล้วก็พลิกกลับมานะครับใช้2นิ้วกดลงไปตรงกึ่งกลางหน้าอก5ครั้งทำครั้งละ5นะครับแล้วก็ดูว่าออกหรือยัง
แต่ถ้าเกิน1ขวบขึ้นมาแล้วอะค่ะวิธีการจะต่างกันไหม
อันนี้เป็นเด็กให้พี่กันแล้วกันสมมติเด็กประถมก็จะตัวประมาณนี้โค้งตัวลงไปนะครับใช้กำปั้นกาดตำแหน่งใต้ลิ้นปี่เหนือสะดือก็เอามือโอบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งกุมแบบนี้ นะครับแล้วก็กระตุกขึ้น1 2 3 4 5นะครับอยากลองทำบ้างไหมครับ
ได้ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็
ดึงขึ้น
ยังไม่ออกเว้ย
ออกนานแล้วไม่ใช่ของนะวิญญาณ
ถูกไหมแบบนี้ถูกไหม
คือเราอาจจะไม่ต้องยกเขาลอยขึ้นก็ได้ถ้าจะให้ดีนะอาจจะให้เขาเนี่ยก้มตัวนิดนึง
แต่ว่าสำหรับคุณยายเนี่ยอย่างที่บอกว่ามือเขาก็ไม่แข็งแรงขาเขาก็ไม่แข็งแรงการลื่นล้มมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น
อย่างแรกเลยเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการไปขยับเคลื่อนย้ายโดยไม่จำเป็น
แล้วทำไมถึงไม่ขยับตัวเขาในเมื่อเขาล้มไปปึ้งเงี้ย
เพราะว่าบางทีเนี่ยโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะมีกระดูกที่ไม่แข็งแรงเหมือนพวกเราการปฐมพยาบาลที่ดีที่สุดเขาบอกว่าคือการอย่าทำให้มันเกิด
ป้องกันไว้
ป้องกันไว้ดีที่สุด
พี่หนูป้องกันไม่ให้แม่หนูแก่ไม่ได้หรอกหนูพูดจริง
ไม่ได้บ บอกว่าป้องกันไม่ให้คนแก่
เอาให้ป้องกันยังไงอ่ะ
แต่ ป้องกันบ้านไม่ให้ทำอันตรายกับคนแก่ อย่างเรารู้ว่าบันไดตรงเนี้ยมันลื่นเราก็หาเป็นวัสดุที่เอามาปูพื้นแล้วก็ทำให้มันไม่ลื่น
กันลื่น
ใช่เราจับเนี่ยก็จำเป็นถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมี ถ้ามีโซนแห้งกับโซนเปียกแยกกันได้ก็จะดี
โอเค
ไฟส่องสว่างก็ควรจะติดไฟส่องสว่างให้มันทั่วๆ การเก็บของบางบ้านเนี่ยบนตู้บนชั้น
สูงเหลือเกิน
พอเราแก่ลงเราปีนไม่ถึงแล้ว อย่างที่บอกก็คือถ้าสามารถป้องกันไว้ก่อนที่มันจะเกิดได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ
ดีที่สุด อย่างคุณยายเมื่อกี้ตกบันไดลงมาหมดสติแบบไม่ตอบโต้อะไรแล้วเราต้องทำยังไงในขั้นต่อไปเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นก่อน
จริงๆเลยเนี่ยทุกเคสเลยนะไม่ใช่แค่คุณยายตกบันไดอย่างเดียว
ครับ อืม
นะไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกไฟดูดคนที่ออกกำลังกายหัวใจวายเราสามารถใช้เรื่องของการ
อือ
CPR ได้หมด
วิธีการทำ CPR ที่ถูกต้องดังนี้ 1. คุกเข่าข้างลำตัวผู้ป่วย ใช้มือประสานกัน วางตรงกึ่งกลางระหว่างหัวนม 2. ยืดแขนตรง ยกก้น และโน้มตัวมาเหนือลำตัวผู้ป่วย 3. ใช้หัวไหล่และมือกดนวด 30 ครั้ง ในจังหวะ 100-120 ครั้งต่อนาที จบ 1 เซต ไม่ควรเว้นเกิน 10 วินาที และเริ่มทำต่อหากยังไม่หายใจ
แต่ไอ้100 ถึง 120นี่จังหวะมันจะต้องเป็นประมาณไหนคะพี่รัน
คืออย่างบางทีเวลาเราฝึก CPR เนี่ยเราก็จะมีตัวช่วย อย่างนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้ลองฟัง tempo ดูว่า 100ถึง120เนี่ยเป็นยังไงที่พี่เอากลางๆก็แล้วกันเอา 110 ครั้งต่อนาที
ครับ
ลองฟังดูว่าเป็นยังไง
นึกออกหนึ่งเพลง
เพลงอะไรครับเชิญ
ชีวิตแค่โดนทำลายเป็นไงพี่สบายไหมฮะหลอกลวงหลอกมันก็แค่
โอ๊ยตายตรงนี้แหละ
คือจริงๆเนี่ยที่บอกว่าเรามีเวลาภายใน 4 นาทีหลังจากที่เขาเนี่ยหมดสติหัวใจหยุดเต้นนะครับพี่ต้องรีบกดหน้าอกปั๊มหัวใจให้ทันนะก่อนที่สมองจะเกิดความเสียหายนั่นเองและที่สำคัญถ้าหากว่าไม่เป็นจริงนึกอะไรไม่ออกโทร
ครับ
1669 นั่นเองนะครับ
1669 ความรู้ในวันนี้รู้ไว้ไม่ตายหรอกเธอ
ไม่ตายหรอกเธอ
เมื่อเกิดเหตุของติดคอในเด็กทารก อุ้มทารกนอนคว่ำบนแขน ให้หัวต่ำกว่าลำตัว และใช้สันมือทุบที่กลางหลัง 5 ครั้ง สลับกับให้นอนหงาย ให้หัวต่ำกว่าลำตัว และใช้นิ้วกลางกดที่หน้าอกแรงๆ 5 ครั้ง ทำสลับกันจนกว่าของจะหลุด แต่ถ้าเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไป ให้คุกเข่าด้านหลัง แขนโอบรอบเอว กำมือให้นิ้วโป้งอยู่ใต้ลิ้นปี่ เอามืออีกข้าง ช่วยออกแรงดึง ดึงแบบดันเข้าไปที่ท้อง และทำซ้ำจนกว่าของจะหลุด คำเตือน ห้ามเอานิ้วล้วงของที่ติดคอเด็ดขาด เพราะของจะลงไปติดแน่นกว่าเดิม ถ้าเกิดเหตุผู้สูงอายุล้มภายในบ้าน ห้ามขยับเคลื่อนย้าย ตรวจเช็คสติโดยการตบบ่า หากไม่รู้สึกตัวให้โทรเรียก 1669 และถ้าไม่หายใจให้รีบทำการ CPR ทันที
เมื่อกี้มันก็ยังมีอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นได้ในบ้านจริงๆ
ใช
อ่ย่างกาวเข้าตาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง
อย่างแรกก่อนเลยบางทีน้ำอุ่นเนี่ยอาจจะร้อนไปก็ไม่ควรเอาน้ำอุ่นไปล้างที่ตาโดยตรงหลับตานิ่งๆน้ำที่มันหล่อลื่นดวงตาเนี่ยใช่
เขาจะมาผลิต ก็คือน้ำตานั่นแหละมันจะเริ่มออกมา
มันจะออกมาแล้วก็ไปพบจักษุแพทย์
ไม่ต้องพยายามแบบ
ใช่เพราะไปง้างไปแกะของมันเนี่ยมันทำให้เนื้อเยื่อตรงนี้ฉีกขาดได้นะครับ กาวพิเศษเนี่ยนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะติดที่ร่างกายของเราที่มือ
อ่ะนิ้วติดกัน
ไอ้ที่พวกเราอ่านมาเนี่ยมันก็ใช้ได้
เอาใช้ได้หมดเลย
ก็ใช้ได้คือบางอันก็ใช้ร่วมกับน้ำอุ่น
อ๋อ
ถ้าจะเป็นอย่างน้ำยาล้างเล็บเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เลย
ใช้กับตาได้เลยเหรอ
ค่ะ
แต่ว่าดวงตาไม่เกี่ยวมันจะคนละอย่างกัน
เดี๋ยวผมลองเอง
จะหยอดตา
โดนนิ้วสิใครจะไปหยอดตาตัวเองบ้าเปล่า
ลองหยอดนิ้วดู
โอ้พี่ยกไป
เฮ้ยเยอะไปมันแห้งช้า
โอ้โหร้อนเลย
ใช่มันเป็นกาวร้อน
ลองดูดิ
กาวร้อน
ลองดูดิ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ติดกันแล้ว
พี่ต้องแก้พี่ด้วย
อันนี้ในสคริปต์ไม่มีนะน้ำยาล้างเล็บหยอดลงไปค่อยๆครับค่อยๆ
เฮ้ย เดี๋ยวแล้วผมล่ะ
ยังอยู่ เพิ่มเข้าไปอีก นะแล้วค่อยๆค่อยๆขยับเป็นไงครับ
เมื่อกี้มันละลาย
ออกจริง
เลยเนี่ย
เอาแล้วอย่างขุยขาวๆอย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้อะไรเอาออกได้บ้างอะ
ก็ ถ้าติดก็เราก็ใช้อย่างอื่นเช่นที่เรามี
เอา
วัสลูน
วัสลูน
เราก็ทาไปก่อนทาไปก่อนนะครับป้ายไปก่อนแบบนี้หรืออาจจะน้ำมันพืช
เออ
ก็ได้ก็ช่วยได้จุ่มไป นะครับถูไป
ไปเลย
เดี๋ยวมันก็หลุดออกไปเอง
เฮ้ยหลุดจริงหลุดจริง
เห็นไหม คือมันไม่ทำอันตรายกับเรา
อ๋อ
บางอย่างก็ไม่ต้องรีบ
อืม
ไม่ต้องแบบเฮ้ยตกใจรีบไปดึงออกอะไรเงี้ยไม่ต้อง
อีกหนึ่งอย่างเมื่อกี้คุณหลานกินน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปนางนึกว่าเนี่ยนมเย็นนมเย็น
อันนี้ของฮิตเลย
แล้วอย่างนี้ทำยังไงถ้าสมมุติว่า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามคือกินสารที่ไม่ควรจะกินเข้าไปแบบนี้
ถามพวกเราดีกว่าว่าในความเชื่อของพวกเราเนี่ยคิดว่าต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็เห็นเขาบอกให้กินไข่ดิบกรอกไปเลยคุบ
แต่ของหนูว่าล้วงคออ้วกง่ายกว่าไหมเอากินเข้าไปก็เอาออกมาก็จะได้จบ
ความเชื่อเหล่านี้จริงๆก็ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าในแต่ละประเภทของไอสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่เหมือนกันส่วนผสมมันไม่เหมือนกันกินเข้าไปเนี่ยมันไปกัดแล้วรอบนึง
อืม อ๋อ
อาเจียนออกมามันก็ย้อนก็มากัดอีกรอบนึงพวกนี้ มันมักจะมีวิธีการแก้พิษเบื้องต้น
ค่ะ
อยู่ที่ข้างขวดซึ่งบางทีเราก็ไม่เคยอ่านคนที่ช่วยเหลือก็หยิบมาอ่านสักนิดนึงว่าต้องทำยังไงเบื้องต้น
ค่ะ
และก็รีบไปพบแพทย์และที่สำคัญเอาไอ้ขวดนี้ไปด้วย
อ๋อมันเหมือนดูส่วนผสมด้วยว่าจะใช้ยาอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่คือ
ทำไมมันไม่เหมือนกันนะคะ
ก็มันไม่เหมือนกันไงบางตัวเป็นกรดบางตัวเป็นด่างใช่ไหมครับบางตัวสารแก้พิษเป็นแบบนี้
มาถึงคุณยายบ้าง
ครับ
นอกจากจะชราภาพแล้วก็ยังอาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษเนี่ยร่างกายเรามันก็จะขับไอ้ของพวกนี้ออกมาเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปกินยาพวกยาหยุดถ่ายทางที่ดีที่สุดเนี่ยคือถ้าร่างกายมันจะถ่ายก็ให้มันถ่ายไปเวลาที่ร่างกายมันขับถ่ายออกไปเนี่ย
อืม
นะครับมันก็จะสูญเสียน้ำและเกลือแร่ออกไปด้วยแต่ถ้าไม่มี
ค่ะ อ๋อ
วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำกัน
จริงป่ะ
เฮ้ยจะไปยากอะไรแล้วก็แล่ไปเลยแล่แล่แล่
จะบ้าน้ำมันแล่หมู
โอเค
เราใช้น้ำประมาณ 750 ซีซีขวดน้ำขนาดนี้ที่บ้านซึ่งหลายบ้านคงจะมีอยู่แล้วเทออกสักครึ่งหนึ่งเกลือ 1 ช้อนชาน้ำตาลทราย
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
2 ช้อนโต๊ะถ้าวางบนเก้าอี้ก็จะกลายเป็น
ช้อนเก้าอี้
แล้วก็เขย่า shake shake shake
เป็นบาร์เทนเดอร์หน่อย
shake โอ้โหท่านะฮะแต่บอกไว้ก่อนนะบางคนอย่างที่พี่บอกบางคนแบบชอบแบบยกอืออึกเลย
ไม่บางทีอร่อยไง
คือแบบนั้นเนี่ยร่างกายมันยังไม่ทันได้ดูดซึมอ่ะมันก็ถูกขับออกไปกับปัสสาวะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆถ้าหมดแล้วก็ทำใหม่หรือว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายมากๆใช่ไหมครับอ่อนเพลียมากๆแล้วรู้สึกว่าโอ้มันวิงเวียนหน้ามืดต้องเริ่มเกาะคนอื่นแล้วอะไรพวกนี้ครับเราก็ควรจะไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์ครับ
แพทย์ได้แล้วจ้ะความรุนแรงของโรคด้วยนะจ๊ะ มาถึงนี่แล้ว มีดบาดเราควรจะต้องทำยังไงเวลาเลือดออก
เบื้องต้นที่ดีที่สุดก็คือการใช้อะไรมากดแผลถ้าในบ้านเรามีผ้าสะอาดไอ้ที่เช็ดโต๊ะกับข้าวเช็ดรถมาอะไรเงี้ยไม่เอาหรือถ้าเรามีอุปกรณ์ปฐมพยาบาล
พระโกช
อย่างผ้าก๊อซใช่ไหมครับแล้วก็กดไว้นะครับอย่างเงี้ยให้เขากดเอาไว้แล้วก็ไปหาอะไรมาช่วยในการพันเพิ่มเติมในการใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลไอ้บาดแผลซึ่งพอเราโดนบาดไปแล้วใช่ไหมครับที่มันอยู่ข้างใน
มันเจ็บลึก
แล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเข้าไปกัดเนื้อเยื่อของแผลเข้าไปอีก
อ๋อ
ให้ใช้พวกน้ำเกลือธรรมดาก็ได้น้ำเกลือล้างแผลซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีขายทั่วไปตามท้องตลาด
มีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัย
อะไรครับ
ถ้ามีดบาดลิ้นน่ะทำยังไงอ่ะ
ก็ใช้หลักการเดียวกัน
ฮะ
อย่างแรกนะครับคุณก็ต้อง แลบลิ้นออกมาลองดูครับแลบลิ้นออกมา แล้วก็จับไว้อย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็เอามีดมา
แต่
ไปที่โรงพยาบาล
ดีสุดคือให้เขาทำเองเพราะลิ้นเขาทำเองครับทำเอง แล้วก็ไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
บีบ
เดี๋ยวผมเอาแอลกอฮอล์ล้างมือแป๊บนึงนะฮะ
บีบ
โอ้ย
ไอ้บีบผมบีบห้ามเลือดเนี่ยผมไม่ติดอะไร
นี่อะไรครับ
แต่ผมไม่ได้บาดจริงไงบีบซะแรงบีบไม่พอดึงด้วยจะบ้า
วิธีการปฐมพยาบาลภายในบ้าน ถ้ากาวเข้าตาห้ามดึงออกเอง เพราะจะกลายเป็นแผลใหญ่ ให้รีบไปพบแพทย์ทันที ถ้ากินสารพิษ ห้ามทำให้อ้วก ให้ดูวิธีการแก้พิษที่ข้างขวด อย่าลืมนำสารพิษนั้นไปด้วย ถ้าเกิดมีดบาดหาผ้าสะอาดกดให้เลือดหยุดไหล และพันแผลไว้ ล้างแผลด้วยน้ำเกลือ และรีบไปพบแพทย์ทันที
อุ้ยวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกแล้วและครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ในรู้ไว้ไม่ตายหรอกเธอ
ไม่ตายหรอกเธอ